ทั้งหมดนี้หมูเนื้อไม่อั้น 79 บาทไม่จำกัดเวลาครับ บะหมี่เหลือง 20 เส้นเล็ก 20 วุ้นเส้น 5 แล้วก็เส้นใหญ่ 5 สวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยครับผม FC ทุกคนคิดว่าสมัยนี้แล้วกันก๋วยเตี๋ยวเรือพวกหมูเนื้อถ้าชามแบบนี้ปริมาณประมาณนี้คุณคิดว่ากี่บาทน้องคิมกินบ่อยคิมช่วยกี่บาทคะ
20
20 เบนคิดว่ากี่บาท
30
30 ในกรุงเทพทั้งหมดนี้หมูเนื้อไม่อั้น 79 บาทไม่จำกัดเวลาครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม เราก็ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือนานแล้วด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กหมูนะครับ เส้นเล็กหมูเนี่ยก็จะมีหมู2ชิ้นเนาะ แล้วก็มีตับ มีลูกชิ้นให้ลูกนึง น้ำตกข้นๆนะครับผม โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเรือ คือแบบน้ำข้นมาก แล้วก็หอมพริกแห้งมาก เฮ้ยนี่ดี วางนี้ก่อนนะ นี่อย่างชามนี้บะหมี่ อันนี้เป็นเนื้อนะครับผม ลูกชิ้นจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีเนื้อ2-3แผ่นเนาะ เฮ้ยแล้วรสชาติอะ รสชาติอะผมว่าเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือแบบที่ขายปกติ รสชาติเข้มข้นแบบนั้นเลยครับ โอ้ วิอร่อย ผมชอบพริก พริกเขาดีมากหอมมาก
รวดเร็ว
แต่ว่าเร็วเดี๋ยวเส้นจะอืด
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว5ครับผม 79 บาทนะ FC ไม่อั้นนะ ไม่จำกัดเวลานะผม เฮ้ยแต่ว่าราคานี้ไม่รวมน้ำนะ
อ่า ไม่รวมน้ำต่างหากครับผม
แต่ว่าเขามีโซนผักสดเนอะฟรีอยู่ข้างๆนู้นนะครับ
ใช่ ทักทาย
มาแล้ว สวัสดี <laughs> คุณผู้ชมดูดิ อันเนี้ย โอ้โห ข้นๆนะ ข้นๆเดือดๆเลย ชอบน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือมากของเขาอร่อยดีครับ โอ้โหหอมมากเลยอ่ะ เนี่ย ให้ดูสีพริกพริกก็จะเป็นสีแบบนี้ แห้งๆนะครับพริกแห้งๆนี้เลยส่วนตัวผมนะไม่ต้องใส่แล้วอ่ะเพราะถ้าใส่เพิ่มผมว่ามันอาจจะเผ็ดไปแต่อาจจะต้องคนเนี่ย โอ้
10 ชามแล้วครับผม
10 ชามแล้ว
อันไหน
สมมติวันนี้เราลองคิดราคาเนาะ20 บาทต่อชามนะตอนนี้10 ชามก็200นะแต่นี่79อันนี้คือถ้าผมทำชามละ40 2 ชามรวมกัน40 บาท คือน้ำตกเขามันข้นจนแบบน้ำมันเป็นอย่างเงี้ยมันข้นมากเลยนะ FC คือน้ำดีมาก ชุดแรกเราสั่งอะไรไปบ้างสั่งไปเท่าไหร่สั่งไป 50ป่ะ
50 ใช่ครับผม
เล็ก20มีเหลือง20แล้วก็มีขาวอีก10นะครับอีก2เส้นที่ไม่ได้สั่งมาเป็นเส้นใหญ่กับวุ้นเส้นนะครับ
อ่า
โอ้ วันนี้เรามาสร้างสถิติไม่ได้ทำนานแล้วเอาซะหน่อย ไหนๆก็มีร้าน support แบบว่า79 บาทกินได้ไม่อั้นนะ <laughs> อันนี้20ป่ะ
20แล้วครับผม
20 ชามแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับผมถามอะไรหน่อยพี่
ครับผม
มีคนกินเยอะสุดกี่ชาม
แค่30เองครับ
30
ครับ
ไม่เยอะสุดมี30ตอนนี้เราเท่าไหร่แล้ว 20ยังเป็นที่2อยู่นะ
20 อ่า
เฮ้ยแต่ร้านนี้แบบไม่มีใครมาทำสถิติหรอ
ยังไม่มีครับผม
แถวใหม่นะผม
อ่า
เราจะมาเป็นหัวแถวกันนะฮะ
อ่า
<laughs> เฮ้ยผมว่าพอเป็นเนื้อมันก็จะหอมอีกแบบเนาะ
เขาแยกน้ำไม่เหมือนกัน
หอม แยกใช่ไหม
แยกหม้อ
เนื้อมันก็จะมีความหอมหวานอีกแบบนึงอะ ต่างจากหมูนะก็อร่อยทั้งสองแบบเลยครับแต่ไม่มีทะเลใช่ไหม
นี่79เอง
อ๋อไม่มีนะ
ไม่มี
โอ้ยแซ่บโอ้มาไม่ยั้งเลยครับตอนนี้ เฮ้ยมีขาวเริ่มมาแล้วว่ะนี่มีขาวหมูนะ ลองมีขาวเลยแล้วกัน มีขาวอร่อย
เรียบร้อยครับผม ทำร้ายเรียบร้อยแล้ว31
อันนี้สถิติใหม่ของร้านแล้ว
ใช่เป็นของเราแล้ว
easy
เนี่ย
<laughs>
เจ้าของเดิมเขาบอกนั่งกินแทบตาย
<laughs> คนกิน30ถ้าเป็นคนธรรมดากินนานอยู่นะเราเป็นแบบว่าคนพิเศษนะครับผม
<laughs> ไม่ถึง5 นาที
รวม5ชาม
ร้อย
<laughs> อันนี้คือ100ถ้าคิดชามละ20โอ้โห
ว้าว
คำนี้ อันนี้คือเป็นรสชาติแบบปกติของที่ร้านนะที่ผมสั่งมาคือไม่ได้แบบเพิ่มเผ็ดหรือเผ็ดน้อยความเผ็ดผมให้ที่ประมาณ 5-6 นะครับความเผ็ดไม่ได้เผ็ดมากถ้าเราไม่ได้กินเยอะ
อ่า
ผมกินประมาณ3เส้นเนาะ
อือฮึ
ผมชอบบะหมี่ที่สุดนะวันนี้บะหมี่แล้วก็เล็กที่2หมี่ขาว3วุ้นเส้นกับเส้นใหญ่กินไหมลองไหม
ลองมานิดหน่อยก็ได้
ลองอะไรชามปะ
เฮ้ยน้อยไปอย่างละ10ก็ได้ไหม
40 ชามแล้วอันนี้กากหมูนะครับผม
ใช้แรงขนาด
อันนี้ก็20 บาท
อ่า
20 บาทเฮ้ยเยอะนะอ๋อ อันนี้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยได้เลยอ่ะ โอ้ยอร่อยไปเลยไปเลยจ้า
2,000
มันง่าย
เออง่าย
นี่ทำนี้แบบพรีเมียมเลยมันคือกากหมูเจียวที่มีกระเทียมเจียวด้วยอันนี้ไม่เคยเห็นกันเนอะ
ได้แล้วครับผม
โอ้ยโคตรหอม โหหอมมาก เดี๋ยวให้เบนเขาสั่งเพิ่มไหม
ได้ครับผม
สั่งเพิ่มรอไว้เลยเอาผมเอาเป็น บะหมี่เหลือง20 เส้นเล็ก20วุ้นเส้น5แล้วก็เส้นใหญ่5อีก50เอาเป็นหมูล้วนเลยก็ได้
โอ้ยแล้ว ชอบหมูกว่านะ
ชอบหมูมากกว่าครับจริงๆอยากกินเนื้อก็ได้นะแต่เกรงใจ
แต่ อ๋อมันแพงกว่า
ใช่ตอนนี้เราทำก็ชามละบาทกว่านะ
แต่
<laughs> แล้วอาหารที่ร้านทำไม่นานครับถือว่าทำไวเลยดูจากเทคนิคการลวกเขาได้ลวกทีละ5ตะกร้อ
50ชุดแรก
50ชุดแรกหมดไปแล้วเฮ้ย สั่งพี่เขา เบนสั่งพี่เขาเหรอครับ สั่งแล้วเหรอ คือที่ร้านอ่ะ คือเวลาเราเดินมาครับ FC
ครับผม
ก็จะเจอแบบนี้เลยรู้สึกว่าจะ3ร้านนะเขาเป็นร้านเดียวกันหมดเลยก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาอันนี้ที่เรากินอยู่บุฟเฟ่ต์นะครับผมแล้วก็จะเป็นนี่พวกยำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็มี
ตามสั่งมีเนี่ยกุ้งเผาหอยเผาอะไรอย่างเงี้ยมีนะต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บมีแล้วก็หมูกรอบขาหมูมีหมูกระทะมีนะครับเสือน้อยหมูกระทะเฮ้ยแต่หมูกระทะขายเป็นชุดนะ199จริงๆทั้งหมดเนี่ยเนอะทั้งหมดที่เขาขายน่าจะรวมไปเลย79
อ่าฮะ ครับ
79
ลูกค้าล้นแต่ว่าร้านเจ๊ง
นะครับ FC อันนี้ก็ชุดนี้ยกที่2คือร้อนๆเลยครับผมนี่ บะหมี่เหลืองแบบอร่อย
อ่า
ชอบ เฮ้ยผมว่ามือพี่คนทำอาจจะไม่นิ่งชุดแรกอะผมกินรู้สึกว่าประมาณ2คำปะ
อ่าใช่
อันนี้มันประมาณคำเดียวเองนะ
แต่มันบุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว
พี่คนทำก็คนเดิมอยู่ใช่ไหม
คนเดิมครับผม
แสดงว่าเขาขยันล้าง <laughs> ถ้าเขาไม่ขยันล้างก็อาจจะแบบว่าใส่มาให้เยอะหน่อยแต่นี่เขาใส่มาให้น้อยหน่อย <laughs> ขยัน แต่ส่วนตัวผมอะโอเคกับปริมาณที่ให้มาแบบไม่ได้เยอะมากต่อชามผมมองว่าก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยแบบเนี้ยมันต้องกินแบบน้อยๆแล้วกินเรื่อยๆมันอร่อย
แต่ที่สั่งมานี่คือมั่นใจหมดใช่ไหมเพราะว่าไม่หมดเขาปรับนะ
เขาปรับแพงปะ
<laughs> ปรับก็ชามละ20ตามที่เรากินไม่หมด
เอาเหรอนี่กินไม่หมดอันนี้ปรับชาม20เหรอครับ
อ๋อโอเคโอเค
มึงจะให้กูจ่ายเยอะ
<laughs>
<laughs> อ๋อปรับ79 บาท
รวยเลยละ ลูกชิ้นทันที อ๋อหายไปไหนอะลูกชิ้น
ไม่ค่ะบอกว่าหมูล้วนทั้งหมดเอาหมดค่ะ
เนี่ยแหละหมูล้วน อ
โอ๋เค
อ ผมก็ว่าผมนั่งกิน
หายไปไหน
ตั้งนานลูกชิ้นกับตับไม่มีสรุปว่าเบนไปสั่งเอาหมูล้วน
อ๋ออ๋อไม่เอาเนื้อ
<laughs> เนี่ยทุกคนครับ หน้าตาคนที่ทำให้ผมไม่ได้กินลูกชิ้นกับตับผมก็ว่าผมกินมาสักพักหนึ่งเฮ้ยลูกชิ้นหายไปไหนเขาลดเครื่องลงหรือเปล่า
ว่ามันล้นล้นจัง
โห โล่งๆเลยป่ะน็อต ไม่มีลูกชิ้นเลยป่ะ เสียใจ แต่ก็ดีคือเราจะดูเก่งขึ้นเพราะไม่มีลูกชิ้นกระตับเราจะกินได้เยอะขึ้นโอ้โหเจี๊ยบเนี่ยเส้นเล็กกับน้ำข้นๆอย่างเงี้ย
อ่า
คือมันข้นๆ
ฟินฟิน โอเค60ตอนนี้61ครับผม
60 60ไปแล้ว
ครับผม
โหแล้วกินร้อนๆยิ่งแซ่บ ครีมไม่กินเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ไม่กินจริงเหรอเฮ้ยทำไมช่วงนี้เขาไม่กินข้าวกูเลยวะ ถ้าเป็นไรหรือเปล่า
หนูไดเอทอยู่
ไดเอท
ใช่
ขอบคุณครับเบนกินก๋วยเตี๋ยวกับผมป่ะ กินกับผมป่ะ สั่งยังครับ ไอ้ยา
ล้วนปะ
เส้นใหญ่เส้นใหญ่มาแล้ว
ขอบคุณครับเบน นี่มาให้ดูครับนี่อันนี้เป็นเส้นวุ้นเส้นนะครับนี่วุ้นเส้นเป็นอย่างนี้นะ เส้นใหญ่ก็นี้
ประมาณนี้
วันนี้แต่ไม่มีเส้นบะหมี่กึ่งนะ
ไม่มี
เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ร้อน
แซ่บ อ๋อร้อน
70 กรัมแล้ว
70 ชามแล้ว
ใช่
ตอนนี้70 ชามแล้วครับผมไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆกำลังแซ่บเลยวุ้นเส้น เฮ้ยวุ้นเส้นก็อร่อยนะ
อ่ะฮะ ไปเรื่อยๆครับผม79
79
ใช่ครับผมชามละบาทใช่
ตอนนี้ ชามละ1 บาท
โอ้โห
<laughs> ไม่พอใจถ้าไม่หมดก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก79 แล้วเราก็ต้องไปกินเพิ่มอีก
เป็น 158 อ่า
79 ชามเพื่อให้มันชามละบาท
ไม่น่าไหว
ไม่เอา ส่งกันแล้วเนี่ย
ใช่
แถวนี้ใกล้โรงพยาบาลเหรอครับ
โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
อ๋อโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย มานี่มานั่งกินข้าวด้วยกันครับเป็นเชิญจ้าเชิญจ้า เล่นหนังสือเลยเหรอ โอ้ โหเราเยอะนะเนี่ยอันนี้คือรวมทุกอย่างโอเคเลยอะเยอะมาก
เป็นร้านบุฟเฟ่ที่
อร่อยไหม ไม่หนังเส้นอะไรมาบ้างอ่ะมีขาว มีเหลือง
เขาก็ไม่ใช้ตะเกียบกันนะเขาจะใช้เป็นช้อนเนี่ย
ไม่รู้ว่าFC เป็นกันไหมเวลากินก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กเงี้ยผมชอบใช้ช้อนไม่ชอบใช้ตะเกียบมันรู้สึกมันกินง่ายกว่าแต่ถ้าชามใหญ่ใช้ตะเกียบ
โอ้
หลายคนน่าจะเป็นนะ
85 ชามครับผม
85 ชามแล้ว
ใช่
แต่ผมชอบบะหมี่เหลืองที่สุดจริงนะเพราะว่ามันจะมีความหวานเพราะซุปเขามีความเค็มนะครับ
ตัดกันดี ผมหมดแล้ว
อันนี้เดี๋ยวให้ FC ดูอันนี้คือเป็นเมนูอาหารตามสั่งที่ร้านเขาคือเล่มหนาๆเลยนะครับนี่ให้ดูนี่ <laughs> ให้ดูนี่ นี่ครับผมเห็นไหมเนี่ยดูเมนูเขาดิเมนูเยอะมากๆเมนูเยอะมาก
แล้วเขาก็ไม่ขัดด้วยนะ เขาก็นั่งอยู่
ซึ่งอาหารตามสั่งเนี่ยก็ราคาทั่วไปนะครับผม
เออ
ก็สั่งไว้ให้ออฟไหมมึงกินกะเพราพี่รู้ไม่พี่ไม่ต้องดูเมนูเลย กะเพราเนื้อไข่ดาวกล่องนึงให้ออฟ เป็นอะไรครับ
สามชั้นผัดพริกแกง
คุณผู้ชมดูครับว่าคนคนนี้เนี่ยกินหน้ากล้องไม่พอเขากินหลังกล้องเยอะเลยครับ3ชั้นผัดพริกแกงกล่องหนึ่งด้วยค่ะของพี่เบน
โอเคค่ะ เอาอะไรอีกไหม
ไข่เจียวหมูสับกลับบ้าน
จริงปะเนี่ย
จริง
เอาดี
จริงอยากกินไข่เจียว ที่นี่ผมรู้ว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ขนมถ้วย
มี
มี
มีเหรอ
มีครับผม
มีก็เอามาดิ โอ้ยที่ร้านนู้นไม่มีขนมถ้วยเนี่ย
มี
เออก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องมีเนาะ
แต่ว่าแค่ไม่ได้ตั้งไว้ที่โต๊ะ
ว้าว
กล่องละ36 บาท
อ๋อเขาแช่เย็นไว้
อ่า
ใช่ค่ะ
กล่องละ36 บาท6 5 36 6 36ชิ้นละ6 บาท
เดี๋ยว เยอะละเยอะละ
เคยไปโรงเรียนแล้วเพื่อนกินแบบนี้ไหมเคยไหมใช่ไหมมันมีอยู่คนนึง
เคย
มันจะมีอยู่คนนึงหากลางเยอะเลย
เออจริง
เป็นไงบ้างลูก
โอ้โหนี่ดูดิคือแบบทุกคนครับ
โต๊ะ
อันนี้คือ99 99ชามชามที่100อยู่นี่ อยากเป็นเบนซ์มากเลยตอนนี้ เบนซ์แม่งนั่งสบายเลย
โอ้ย โอ้
หอมก็หอมคว้าไปก่อน
เฮ้ยโอ้โห
กินแล้วรีวิวด้วย
หวานหวานมันมัน หอมกะทิ
หวานหวานมันหอมเทะอิ่มๆด้วย
อิ่ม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 น้ำมันแนทแล้วไม่ใช่
ผมว่าอิ่มๆด้วย
แล้ว100ครับ
หวาน
หนึ่งไม่ย้ายดีกว่า ให้นั่งสบายขึ้นแล้วกันโอเค
เราอย่าง
เป็นไงครับคุณขนมถ้วยคือสุดยอดป่ะ
สุดยอด
ได้เลยเหรอ
สุดยอด กินตอนเย็นๆโคตรฟิน
อร่อยจริงมันหอมมันรู้สึกเลยว่ามันหอมกะทิออกจมูกมาเลยครับ โหดีมากถึงว่าล่ะ
หมดกล่องแน่
ไม่ปล่อยเลย ไม่ปล่อยเลย ของผม100ครับ จริงเหรอครับ
ติด
ติดคือไม่ให้เข้าอีกแล้ว
ติดคนจะได้เข้าไง อ๋อ
อ๋อติดให้คนเข้า ไม่ได้ติดให้คนอื่นเข้าแล้วก็ติดไล่เราออกไป <laughs> ไปเดี๋ยวถ่ายรูปไหมเราถ่ายรูปกับเจ้าของร้านนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับโอ้ my god เป็น100ที่มันเยอะครับคือร้านเนี่ยเส้นก็โอเคประมาณนึงแต่ว่าให้เครื่องเยอะครับหมูลูกชิ้นตับอะไรเงี้ยจะให้เยอะก็เลยทำให้ ผมรู้สึกอิ่มนะก็เนี่ยครับ FC ฝากร้านคนสวยฝากร้านให้คุณแม่เขาหน่อยค่ะ
ค่ะเสือน้อยบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเรือ 79 บาทนะคะอยู่ที่กล้วยน้ำไทยค่ะพระราม4เปิดตั้งแต่ 11 โมงจนไปถึงเที่ยงคืนค่ะ
เปิด 11 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับผมใครที่อยากตามมากินก็ตามมากินได้
ใช่
ลิงก์แฟนเพจร้านเดี๋ยวแนทจะแปะไว้ให้ตรงหน้าจอตรงนี้นะฮะก็ตามมาได้วันนี้เราก็ฝากไว้แบบเบาๆนะ
เบาๆ
100 ชามนะฝากให้คุณแม่เขาแต่เราจ่ายเท่าไหร่79
อย่าหนี
เอ้ย
อย่าหนีความเห็น
เอ้ย
หยอกเราหยอกมาเดี๋ยวไปจ่ายตังค์คุณแม่กันเทปหน้าเนี่ยจะพาไปตะลุยกินแหลกที่ไหนไงต่อฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องฝากจ่ายตังค์ด้วยนะ
อ้าว
ดูตัวเล็กเลย
โอ้คุณแม่ใจดีมากเลยอ่ะคุณแม่ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะโอเคขอบคุณมากลูกที่มา
พรุ่งนี้ผมมากินแบบนี้อีกได้ไหมครับ แล้ววันมะรืนล่ะครับ
มาทุกวัน
ผมมาทุกวัน แม่แบบมึงมาทุกวันเลย
เราจะเบื่อสิ
อ๋อไม่คนเราจะเบื่อ คุณสั่งอะไรนะก๋วยเตี๋ยวหมูล้วน พี่เขาทำถูกแล้วมึงสั่งผิด ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากครับโอ้ยอันนี้เราก็ขอบคุณเจ๊มากเลยนะครับผมสนับสนุนข้าวให้เรากลับบ้านอีก ประมาณ6 กล่องวะ6-7 กล่อง
ใช่ครับผม
มีที่เราสั่งแยกไปอีกนะโอ้โห ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจ้าที่เจ้าทางนะเราก็ไหว้ด้วย